การทำนายไพ่ ถามถึงการย้ายบ้าน ย้ายช่อง ห้องหอดีไหมหรือว่า ย้ายหรือจะไม่ได้ย้ายนะครับ จะได้ย้ายหรือไม่ย้ายนะครับ อันนี้เป็นการทำนายไพ่แบบธรรมดานะครับ ถามว่าจะย้ายได้ย้ายบ้านไหมได้ย้ายบ้านย้ายช่องหรือเปล่าครับ อันนี้โอกาสนี้ที่จะย้ายบ้านย้ายช่องนี้ มีโอกาส น้อยครับ ไม่ค่อยมีโอกาสมากเท่าไหร่เพราะไพ่ อยู่ห่างกันหมดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หมายความว่า โอกาสที่ย้ายบ้านย้ายช่องนี้ มีแต่น้อยมาก